ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 142 พี่น้องไม่ต่างกัน ภายใต้ความตกตะลึงของผู้คนทั่วหล้าทางเข้าประตูสวรรค์บูรพา สวีอันฉีเรียบหยิบฟ้าย่ำนภา เก็บผ้าปิดหน้าและหมวกที่เป็นเครื่องอำพรางใบหน้าของยอดหญิงงาม ที่ตอนนี้ได้ใช้ใบหน้าของตนร่ายมนต์สะกดผู้คนให้หยุดนิ่งไม่ไหวติงด้วยความไม่ตั้งใจ หากแต่เมื่อนางได้รับผ้าปิดหน้าและหมวกที่คุ้นชิน หากแต่เมื่อนางได้สวมใส่มันกลับคืน หากแต่ผู้คนก็ยังเหมือนจะยังมิคลายออกจากความงดงามอันตรการของนาง เหล่าบุรุษมากมายยังมีสภาพไร้สติ จับจ้องนางอย่างเหม่อลอย ในตาเพ้อฝันกันนัก แม้แต่ผู้ที่ลงมือต่อนางณตอนนี้มันรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันก็นับเป็นคุณชายตระกูลใหญ่เช่นกัน มันจึงรีบหาทางแก้ไขแก้ตัว หากแต่ในครู่ถัดมา เพี้ยเพี้ยเสียงฟาดฝ่ามือใส่ผู้ที่ลงมือต่อยอดหญิงงามทั้งสอง คุณชายน้อยจากสำนักยิ่งใหญ่หลิวหยุนซีและบุรุษอีกหนึ่ง มันทั้งสองรีบเอามือกุมหน้าและหันไปมองผู้ที่ลงมือทันที แต่เมื่อมันเห็นพวกมันก็ลอบด่าผู้ลงมือในใจ แต่มันก็หาได้แสดงออกไม่ พร้อมเอ่ยเรียกคนคนนั้นพร้อมๆกัน พี่ใหญ่ บุรุษผู้มีใบหน้ากระจ่างหากแต่แฝงไว้ด้วยความเป็นสุภาพชน คิ้วของมันไม่หนาออกจะบางไปสักนิด ทำให้มันดูเป็นบุรุษสำอางอยู่มาก หากแต่การลงมือเมื่อครู่ระดับฝีมือของมัน อย่างน้อยต้องเป็นเจ้ายุทธภพขั้นกลางแล้วเป็นแน่ เฉียวเฟิงใช้เนตรวิญญาณมองก็พบว่ามันเป็นเจ้ายุทธภพขั้นที่ 5 อายุ 67 ปีแล้ว ไม่แปลกที่คนทั้งสองจะหวาดกลัวและเกรงใจมันนัก หากแต่คำกล่าวของมันที่กำลังจะกล่าวต่อจากนี้ ก็ทำให้เฉียวเฟิงรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นบุรุษเช่นใด พี่น้องไม่ต่างกัน ข้าต้องขออภัยต่อน้องชายทั้งสองของข้าด้วย ไม่ทราบว่าแม่นางมีชื่อแซ่อันใด ข้าคือหลิวจิ้น บุตรคนโตของเจ้าสำนักเพลิงอัคคี หนึ่งในสี่สำนักยิ่งใหญ่ และอีกฐานะหนึ่งก็ยังเป็นคุณชายหนึ่งในสี่มหาตระกูลด้วยเช่นกัน ยอดหญิงงามย่อกายเล็กน้อยแสดงความนับถือต่อมันก่อนจะขานตอบ สวีอี้เฟยแห่งสำนักบรรจบฟ้า หลิวจิ้งมันมองจ้องยอดหญิงงามอย่างพึงใจ และครู่หนึ่งจึงกล่าวต่อนาง นี่ช่างเป็นนิมิตหมายอันดีจากฟ้ายิ่ง ประตูสวรรค์ก็กำลังจะเปิดออก โลกหล้าจะถือกำเนิดยอดยุทธรุ่นเยาว์อีกครั้ง หากแต่การลงมือใช้กำลังเช่นนี้หาได้เหมาะสมไม่ แม่นางว่าจริงหรือไม่ แม่นางสวีอี้เฟย ยอดหญิงงามจ้องมองมันโดยไม่ตอบ นั่นเพราะบุรุษผู้นี้มากวาจา แต่ยังไม่อาจจะหาสาระใดๆ จากคำพูดของมันได้เลย แม้บรรดาน้องๆของข้าจะแสดงทีท่าเกินเลยไปบ้าง หากแต่ตอนนี้ข้าก็ได้สั่งสอนต่อมันทั้งสองไปแล้ว ความผิดที่ล่วงเกินแม่นางน้อยทั้งสองนับว่าหายกัน จากนั้นมันก็มองจ้องยอดหญิงงามอย่างไม่อาจจะกลบฝังความกระหายในตัณหาของมันได้ ครู่ต่อมามันจึงกล่าวคำต่ออีกครั้ง หากแต่คนของสำนักบรรจบฟ้าก็ได้ทำการหมิ่นเกียรติของพวกเราสำนักอัคคี ที่เป็นถึงหนึ่งในสี่สำนักยิ่งใหญ่ เรื่องราวนี้ไม่อาจจะมองข้ามกันได้ง่ายๆ เฉียวเฟิงเริ่มมองเห็นสันดานเดรัจฉานของมันทีละนิดทีละนิด กล่าววาจามากมายอ้างเหตุผล สุดท้ายกระทำการต่ำทรามเช่นเดิม คนประเภทนี้ช่างลกโลกและสมควรตายนัก เฉียวเฟิงคิดพลางมองดูมันกล่าววาจาอย่างเยือกเย็น ไม่มีสีหน้าหวาดหวั่นแม้แต่น้อย ข้าจึงมีข้อเสนอต่อแม่นางสวีอี้เฟย หากท่านตกลงทุกอย่างล้วนง่ายดาย เรื่องราวในครั้งนี้ก็จบลงอย่างสันติ พวกเราที่เป็นถึงหนึ่งในสี่สำนักยิ่งใหญ่จะไม่เอาเรื่องเอาราวใดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ข้อเสนอของท่านหลิวจิ้นคืออะไรโปรดกล่าวเถิด ยอดหญิงงามนางเอ่ยวาจาอันกระจ่างของนางเป็นมงคลต่อผู้คนยิ่ง เสียงของนางนุ่มชวนสบายหูทำให้ผู้คนนึกถึงภาพจำใบหน้าของนางยามแสดงฝีมือเมื่อครู่อีกครั้ง พวกเราทั้งสองต่างเป็นชาวยุทธ เรื่องราวเริ่มต้นจากรุ่นเยาว์ก็ควรเป็นปัญหาของรุ่นเยาว์ ให้ทั้งสองฝ่ายเลือกคนของตัวเองออกมาฝ่ายละ3คน โดยคนที่ร่วมก่อปัญหาต้องร่วมเข้าการประลองนี้ด้วย วัดผลแพ้ชนะ ออกนอกเขตแดนยอมแพ้ เจ็บจนสู้ไม่ไหว หรือตายก็คือแพ้ ยอดหญิงงามมองจ้องมันในทันทีที่มันกล่าวข้อเสนอนี้ออกมา แม้การประลองยุทธเพื่อจบข้อพิพาทจะเป็นเรื่องปกติและธรรมเนียมของชาวยุทธ หากแต่ก็มีการแบ่งแยกระดับชัดเจนขึ้น3ขั้น ลง3ขั้น ห้ามต่างระดับชั้น เป็นกฎเกณฑ์ที่รู้กันทั่วยุทธภพ มันเป็นการป้องกันไม่ให้มีการต่อสู้มีฝีมือห่างชั้นกันมากเกินไป หากแต่คำกล่าวของหลิวจิ้น บุตรคนโตของสำนักเพลิงอัคคี หนึ่งในสี่สำนักยิ่งใหญ่ผู้นี้ แค่มันกล่าววาจาก็รู้แล้วว่ามันไม่ต้องการให้ยอดหญิงงามเลือกทางนี้ สายตาของหลิวจิ้นตอนนี้ช่างดูเหมือนจิ้งจอกที่วางแผนรอจะกินเหยื่อจริงๆ เป็นเช่นไรแม่นางสวีอี้เฟยข้อเสนอของข้า ยอดหญิงงามไม่ได้กล่าวสิ่งใดอยู่ครู่หนึ่ง นั่นเพราะนางรู้ดีถึงความห่างชั้นของศิษย์ตัวเอง แม้ตอนนี้เฉียวเฟิงจะมีความก้าวหน้าเป็นนักรบขั้นที่สี่ ส่วนพาลี่เมื่อไม่กี่วันก่อนได้กลายเป็นนักรบขั้นที่เก้า หากแต่คนของสำนักยิ่งใหญ่ที่มานั้น ก็มีแต่ระดับจอมคนเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเลือกใครออกมาสู้กับพาลี่และเฉียวเฟิง ทั้งสองคนก็มีโอกาสแพ้มากกว่าจะชนะในสายตาของนาง ยกเว้นว่าทางฝ่ายนั้นจะส่งคนที่มีระดับฐานพลังต่ำออกมา จึงจะพอดูมีความหวัง ท่านหลิวจิ้น วิธีนี้หาใช่วิธีที่ดีนัก สำนักบรรจบฟ้าเรายังมีความห่างชั้นกับสำนักยิ่งใหญ่ เช่นสำนักอัคคี ใยเราไม่เลือกประนีประนอมแล้วเลิกลาต่อกันไป หลิวจิ้นแสยะยิ้มคำพูดของยอดหญิงงามเริ่มเข้าทางของมันแล้ว
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ